นาโปลีว้าวุ่นโอชิมเฮนจ่อฟ้องต้นสังกัดเหตุโดนล้อบน TikTok เรียกได้ว่ากลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนตลาดซื้อขายนักเตะเลยก็ว่าได้ครับหลังจากที่วิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับกองหน้าดาวซัลโวของนาโปลีครับแชมป์เก่าแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับที่ล่าสุดดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของเจ้าตัวกับต้นสังกัดอย่างพลพรรคอาซูรานะครับน่าจะขาดสะบั้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยก่อนหน้านี้ครับวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับออกอาการหงุดหงิดกับรูดี้กาเซียนะครับกุนซือของทีมครับหลังจากที่โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับแถมล่าสุดหัวหอกชาวไนจีเรียนะครับยังตกเป็นเป้าหมายของวิดีโอที่เขาเนี่ยถูกสโมสรของตัวเองนะครับล้อเลียนบนโซเชียลอย่าง TikTok นะครับเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบหก กันยายนที่ผ่านมาด้วยครับสำหรับวิดีโอของนาโปลีนะครับได้โฟกัสไปที่การพลาดจุดโทษของวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับในระหว่างเกมที่นาโปลีเนี่ยเสมอกับโบโลญญาศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาครับซึ่งวิดีโอดังกล่าวนะครับดูเหมือนว่าจะไปในทิศทางการล้อเลียนวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับในเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยพยายามเรียกร้องเอาลูกจุดโทษครับแต่เสียงที่ใช้ในคลิปนะครับกลับเป็นการเร่งเสียงที่ดูแปลกๆนะครับพร้อมกับติดแคปชั่นด้วยนะครับบอกว่าให้จุดโทษผมเถอะนะครับก่อนที่จะตัดภาพไปยังจังหวะที่โอชิมเฮนนะครับซัดจุดโทษออกไปแบบไม่น่าเชื่อครับซึ่งณเวลานี้นะครับมีรายงานว่าวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับกำลังพิจารณาดำเนินคดีทางกฎหมายกับนาโปลีต้นสังกัดของตัวเองครับเกี่ยวกับวิดีโอดังกล่าวแล้วนะครับที่โพสต์ในบัญชี TikTok ของสโมสรครับแถม reaction ล่าสุดของวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับก็คือการลบรูปใน ไอ จี ทั้งหมดนะครับที่เกี่ยวข้องกับพลพรรคอาซูรานาโปลีออกไปโดยไม่เหลือแม้แต่รูปเดียวนะครับด้านโรเบโตคาเลนดาครับตัวแทนของวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับออกมาแถลงนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมที่จะยื่นฟ้องนาโปลีนะครับที่ปล่อยคลิปการยิงประตูที่ผิดพลาดของนักเตะในต้นสังกัดของตัวเองครับโดยออกมาแถลงนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในบัญชีอย่างเป็นทางการของนาโปลีนะครับบนแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิงนะครับวิดีโอล้อเลียนวิกเตอร์โอชิมเฮนถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะนะครับแล้วก็ถูกลบไปอย่างล่าช้าครับโดยเรื่องดังกล่าวครับทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อผู้เล่นนะครับแล้วก็วิธีการปฏิบัติต่อวิกเตอร์โอชิมเฮนที่ทำให้เขาเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานใจในช่วงสุดท้ายนะครับในระหว่างการพิจารณาคดีของสื่อและก็ข่าวปลอมครับเราขอสงวนสิทธิ์ครับที่จะดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับแล้วก็ความคิดริเริ่มที่เป็นประโยชน์เพื่อปกป้องวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนอกจากนี้ครับยังมีรายงานเพิ่มเติมจากสื่อฝั่งอิตาลีนะครับโดยรายงานว่าโรเบโตคาเลนดาครับเอเย่นส่วนตัวตัวแทนของวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับได้ส่งรายละเอียดให้กับทางบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพิจารณาไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการตอบรับแต่อย่างใดครับสำหรับวิกเตอร์โอชิมเฮนครับกองหน้าชาวไนจีเรียนะครับย้ายจากลิวในลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับมาอยู่กับนาโปลีในฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับด้วยค่าตัวรวม add-on ทั้งสิ้นแล้วราวๆ แปดสิบ ล้านยูโรนะครับโดยเจ้าตัวเนี่ยลงสนามรับใช้นาโปลีไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด เกมตะบันไปถึง หกสิบสอง ประตูรวมทุกรายการนะครับและถ้าเกิดนับเฉพาะฤดูกาลนี้เพียวๆครับวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับลงสนามให้กับนาโปลีไปแล้ว หก เกมยิงไป สาม ประตูรวมทุกรายการครับและแน่นอนครับว่าผลงานชิ้นโบแดงนะครับที่สร้างชื่อให้กับวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับทำให้เจ้าตัวมีค่าตัวมหาศาลนะครับนั่นก็คือการพานาโปลีนะครับถลิงแชมป์สกูเดโตหรือว่าแชมป์กัลโช่ เซเรียอาอิตาลีเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาได้สำเร็จครับอย่างไรก็ตามครับในฤดูกาลนี้นะครับนาโปลีภายใต้การคุมทีมของรูดี้กาเซียนะครับต้นสังกัดของวิกเตอร์โอชิมเฮนนะครับออกสตาร์ทได้อย่างน่าผิดหวังนะครับลงเตะไปแล้ว ห้า เกมนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมยิงไป แปด ประตูเสียไป ห้า ประตูเก็บไปทั้งสิ้น แปด แต้มนะครับรั้งอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด ของตารางคะแนนกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับแถมผลงาน สาม เกมหลังสุดยังเอาชนะใครไม่ได้เลยครับโดยนาโปลีแพ้ให้กับลาซิโอครับหนึ่งประตูต่อสองนะครับแล้วก็บุกไปเสมอเจนัวสองประตูต่อสองแล้วก็เกมล่าสุดที่วิกเตอร์โอชิมเฮนพลาดจุดโทษนะครับก็บุกไปเสมอโบโลญญาแบบไร้สกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของนาโปลีนะครับจะเป็นการทิ้งท้ายเดือนกันยายนครับโดยจะลงเล่นในบ้านของตัวเองนะครับเจอกับอูดิเนเซ่ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นจะส่งท้ายเดือนกันยายนครับด้วยการบุกไปเยือนเลเช่นะครับในวันที่ สามสิบ กันยายน สองทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยครับถึงตอนนั้นก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าวิกเตอร์โอชิมเฮนจะมีชื่ออยู่ในทีมของรูดี้กาเซียมีชื่ออยู่ในทีมของนาโปลีหรือไม่นะครับเราก็เชื่อกันว่าทางเส้นสุดท้ายระหว่างวิกเตอร์โอชิมเฮนกับนาโปลีน่าจะขาดสะบั้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ชื่นชอบคลั่งฟุตบอลเหมือนกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามได้ สาม ช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube และ TikTok คลั่งฟุตบอล เราจะมาพูดคุยเรื่องราวสุดคลั่งในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยในทุกๆวัน ขอบคุณครับ